รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮะ อะไรนะ อ๋ออ่ะแล้วเขาจะซื้ออะไรบ้างอะ ซื้อกี่อย่าง แล้วเขาซื้อเยอะไหม อ๋อ โอเค ได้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  เดี๋ยวบอกให้นะ โอเคจะให้เขาไปซื้ออย่างอื่นก่อนเนาะ โอเค bye bye
สวัสดีครับคุณส้ม
อ๋ออาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Salam sejahtera bagi saudara-saudari sekalian. Selamat datang ke rancangan ini.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการมลายู เดี๋ยวรู้จักค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ไปเรียนให้เซียนมลายูกันเลยค่ะ
ครับคุณส้มยุ่งอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้เห็นเข้ามาแล้วใช้โทรศัพท์อยู่จะให้เบรกก่อนไหม
ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะอาจารย์คือว่าน้องของส้มเนี่ยเปิดร้านขายเครื่องครัวแล้วทีนี้
อืม อ๋อ
มีคนมาเลเซียมาซื้อค่ะอาจารย์แต่น้องบอกว่าพูดไม่ได้
อืม อืม
ก็เลยเนี่ยแหละค่ะต้องถามอาจารย์ก็เลยตอนนี้บอกว่าให้เขาเนี่ยไปซื้ออย่างอื่นก่อน <laughs> ไปช็อปอย่างอื่นก่อนค่อยกลับมาที่ร้านใหม่วางไปแล้วค่ะอาจารย์อาจารย์จะคุยไหมคะ
อืม อ๋อ วางสายไปแล้วสิอ๋อนึกว่าจะยังอยู่นึกว่าจะถามเลยอ๋อไม่เป็นไรให้เขาไปช็อปอย่างอื่นก่อนก็ได้ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราสอนคุณส้มแล้วก็คุณผู้ชมไปพร้อมๆกันดีกว่า
ค่ะ
ระหว่างเขาช็อปอย่างอื่นมากลับมาปุ๊บคุณส้มก็จะได้คำศัพท์พวกนี้ได้ครบถ้วนสมบูรณ์นำไปบอกน้องของคุณส้มได้
ดีเลยค่ะอาจารย์เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปคำศัพท์กันนะคะไปช่วงเกร็ดความรู้กันก่อนค่ะในช่วงนี้มลายูรู้ยังค่ะ
ตอนเมืองโกตากีนาบาลูและภูเขากีนาบาลู โกตากีนาบาลูมีชื่อเดิมว่าเจสเซลตันและเป็นที่รู้จักในชื่อย่อว่า KK เป็นเมืองเอกของรัฐซาบะประเทศมาเลเซียตั้งอยู่ชายฝั่งทะเลจีนใต้ทางตะวันตกของรัฐซาบะ และอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะบอร์เนียวด้วยชื่อเสียงของการปีนยอดเขาที่ทั้งสวยทั้งเสี่ยงท้าทายให้หลายคนอยากมาลองพิชิตภูเขากีนาบาลูเป็นจุดที่สูงที่สุดของเกาะบอร์เนียวท่ามกลางป่าดงดิบที่นี่สูงกว่าภูกระดึงหรือดอยอินทนนท์บ้านเรามากมาย
วันนี้นะคะคุณผู้ชม prop ของส้มเนี่ยพร้อมมากทีมงานเตรียมไว้ให้ค่ะอาจารย์สุดยอดเลยเนาะ
ครับ ครบถ้วนสมบูรณ์พวกข้าวของเครื่องใช้ในห้องครัวเลยนะครับ
ใช่เรามาเริ่มกันเลยโหนี่เบลเลอร์เบลเลอร์เลยค่ะอาจารย์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นข้าวของเครื่องใช้ในครัวอ๋อ
ครับ ใช่เครื่องใช้ครัวเรือนข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือนซึ่ง
ค่ะ
ถ้าบอกว่าเรียกรวมๆกันเนี่ยเขาจะเรียกว่า
อืม
peralatan dapur
เปอร์
รา
เปอรา
ลาตัน
เปอราราตันดาโป
คำนี้อาจจะออกเสียงยากนิดนึงแต่เรามาดูรากศัพท์ก็ได้มันมาจากคำว่า
อืม ค่ะ
alat
อ๋อ
alat นะ alat คือเครื่องมือเครื่องใช้นะ alat เราจะเรียกว่า alat dapur ก็ได้นะ alat dapur ก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นคำที่มันเป็นคำนามคำที่แบบเป็นทางการใช้เรียกว่าภาพรวมสิ่งเข้าของเครื่องใช้แบบรวมๆอย่างเป็นทางการเราจะเรียกว่า peralatan dapur ฉะนั้นคำง่ายของมันก็คือ alat dapur
อืม
alat dapur ก็เข้าของเครื่องใช้ในครัวนั่นแหละเพราะว่า
ค่ะ
peralatan หรือ alat เนี่ยมันจะแปลว่าเครื่องใช้และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า
อืม ค่ะ
dapur
ดาโป
dapur เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นในอักษรมันจะมีตัว R ซึ่ง R ไม่ออกเสียง
อืม
ตัวนี้ก็เลยเป็น dapur ทีนี้ตัว U มันเป็น dapu ไง
ค่ะ
dapu ก็ได้สำเนียงจะเป็น dapu ก็ได้ dapur ก็ได้ฉะนั้นก็ฝึกคำว่าครัวไว้ก็คือ dapur นะแล้วก็
ค่ะ
peralatan dapur หรือ alat dapur ก็เข้าของเครื่องใช้ในครัวเรือน
ค่ะ
น้องของคุณส้มก็เหมือนกันเอาคำง่ายๆไปพูดแล้วเดี๋ยวขายของได้แน่นอน
ค่ะ อืม นี่ค่ะน้องบอกอยากขายกระทะจังเลยพี่
อันนี้กระทะนะครับ
<laughs> กระทะเรียกว่าอะไรคะ
กระทะในภาษามลายูก็คือ kuali
กัวลี
Kuali นะ kuali ก็คือกระทะนะครับ
อืม
ทีนี้อะไรอีกที่อยากรู้
นี่เลยค่ะอาจารย์อันนี้เป็นจานข้าว
จาน
มาพร้อมกับช้อนส้อมด้วยนะคะอาจารย์
ครับจานเนี่ย
หยิบเลยดีกว่า
จริงๆเนี่ยจานเนี่ยถือว่าสำคัญนะ
ค่ะ
นอกจากจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ในครัวแล้วเนี่ย
อืม
บางทีเราไปทานอาหารตามร้านเราก็อยากได้จานนะฉะนั้นจานเนี่ยในภาษามลายูก็คือ
ใช่
pinggan
ปิงกัน
pinggan นะ pinggan
ปีกัน
pinggan pinggan ก็แปลว่าจาน
ปิงเหรอคะอาจารย์
ping ping นะ
ปิงกัน
pinggan จานใส่ข้าวเนี่ยนะจานใหญ่ๆเนี่ยเรียก pinggan
ค่ะ
นะครับ
คืออันนี้คืออันนี้นะ
ถูกต้องใช่ pinggan
ค่ะ
ทีนี้
ช้อนกับส้อม
ช้อนกับส้อมทีนี้สองอันเนี้ยคนไทยเราเรียกรวมนะช้อนส้อมช้อนส้อมนะแต่จริงๆมันแยกกันมีช้อนแล้วก็ส้อมหรือช้อนส้อมนั่นเองนะ
ช้อนส้อม ค่ะ
ช้อนก็คือ sudu
อันนี้ก่อน
นะใช่ช้อนเนี่ยไว้ตักเนี่ย
สู้ดูสู้ดู
จะสั้นจะยาวเรียก sudu หมดนะ
สู้ดู
บางทีสู้ดูนะลองสู้ดูสักตั้งไหม
ลองสู้ดู
<laughs> sudu นะครับใช่
กินสู้ดู
sudu แปลว่าช้อนนะส่วนส้อมนะครับส้อมก็คือ
สู้ดูค่ะ
garpu
กาปู
Garpu
อืม
ฉะนั้นเรียกรวมกันก็ sudu garpu sudu ช้อน
ค่ะ
garpu ส้อม
ค่ะ
ทีนี้
นี่แหละค่ะอาจารย์
มีด อันตรายนะครับฝากไว้
<laughs> เบาๆเบา
มีดเนี่ยเป็นสิ่งอันตรายอย่าอยู่ใกล้เด็กนะครับ
ๆใช่ค่ะ
ก็ผู้ใหญ่ดูแลหน่อย
เราต้องอย่างนี้เวลาถือเขาบอยทำอย่างนี้นะคะใช
ใช่ใช่นะครับเวลาส่งให้ก็ส่งทางด้ามให้นะครับปลายหันทางเราอันนี้ก็เป็นวิธีการเพื่อความปลอดภัยด้วยทีนี้พอเรารู้จักมีดภาษาไทยแล้วภาษามลายูมีดเนี่ยเขาเรียกว่าปีเซา
่ ค่ะ ปีเสา
ปีเสาก็มีดไว้หั่นของเนี่ยนะฉะนั้นเนี่ย
ปีเสา ค่ะ
ถ้าสมมุติเราจะเทียบกับอุปกรณ์บนจานนะ
อุ้ย ค่ะ อืม
ช้อน ส้อมแล้วก็มีด
ค่ะ
ก็เป็นมีดไว้หั่นเนื้อหั่นปลาหั่นสเต็กอะไรพวกนี้ก็เรียกเหมือนกันครับเรียกว่าปีเซาเช่นเดียวกันครับต่อไปครับ
อืม ถ้วยคือในนี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีถ้วยอยู่สองแบบค่ะ
ใช่ ใช่
ให้อาจารย์อธิบายหน่อย
คือภาษาไทยเราเนี่ยเราจะมีคำว่าถ้วยนะ
อืม
ถ้วยที่เราใส่เป็นถ้วยแกงถ้วยขนมหวานอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะตัวนี้
อืม อืมนี่ ค่ะอาจารย์ถือได้นะคะ
โอเคได้ครับตัวนี้คือถ้วยตัวนี้เรียกว่ามังกุก
ถ้วย มังกุก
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 มังกุกเนี่ยก็จะเป็นถ้วยที่ไว้ใส่แกงถ้วยที่ไว้ใส่ขนมหวานอันนี้เป็นถ้วยทีนี้มันมีถ้วยอีกประเภทหนึ่งที่คนไทยไม่ค่อยถนัดเรียกถ้วย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
คนไทยมักจะเรียกแก้วก็คือตัวนี้นะแก้วกาแฟนี่แหละแก้วกาแฟเนี่ยจริงๆในภาษามลายูก็จะแปลเป็นถ้วยก็ได้เพราะว่าพอแปลเป็นแก้วเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะเรียกแก้วฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ถ้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นถ้วยอย่างเช่นถ้วยกาแฟ
อ
ถ้วยืชาใช่ไหม
ม
ถ้วยเซรามิกไงที่เวลาเรามักจะเรียกเราจะเรียกเป็นถ้วยเซรามิกแก้วเซรามิกฉะนั้น
ค่ะ
ถ้วยตัวนี้เรียกว่าจาวัน
จาวัน
จาวันจาวันเนี่ยจะใช้สำหรับกรณีที่ใช้กับเครื่องดื่มอย่างเช่น
ค่ะ
cawan kopi ก็เป็นแก้วกาแฟ
อ๋อ
cawan teh ก็จะเป็นแก้วชาเห็นไหมเวลาเราเรียกเป็นแก้วไงแต่จริงๆมันก็คือถ้วยชาถ้วยกาแฟนั่นเอง
ค่ะ
อันนี้คือจาวัน
ค่ะถ้วยกาแฟ
ถ้วยใส่กาแฟใช่อันนี้คือ
ค่ะส่วนอันนี้เป็น
ปีริง
จานรอง
จานรองถูกต้องปกติมาด้วยกันนะมาด้วยกันนะครับ
ค่ะ
มาด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่าชุดกาแฟละใช่ไหมถ้วยกับจานรองทีนี้จานรองตัวนี้มันก็มีขนาดเล็กฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม
ชาวมลายูจะเรียกจานเล็กๆตัวนี้ว่าปีริง
ปีริง
ปีริงปีริงคือจานใบเล็กๆส่วนปิงกันคือจานใบใหญ่ๆต่อไปครับ
อืม ค่ะนี่เลยอันนี้เป็นทัพพี
ทัพพี
อย่างนี้ได้ไหม
ครับได้ทัพพี
ทัพพี ค่ะ
ทัพพีนะครับในภาษามลายูเรียกว่าเซนดุก
สนุก
senduk นะ senduk ก็ใหญ่กว่าช้อนนิดหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้ช้อน
ค่ะ
sudu อันนี้ senduk นะโอเคเป็นทัพพีครับไว้ตักแกงนะตักแกงตักขน้มหวานได้
อืม ค่ะ อ่ะ ใช่แล วตักข้าวตักอะไรได้หมดเลยต่อไปอันนี้เป็นตะหลิว
ถูกต้อง ตะหลิวนะครับตะหลิวก็ไว้สำหรับผัดนะใช้ควบคู่กับกระทะนะ
ชงเชงชงเชงชงเชง ค่ะ
ตะหลิวก็คือ sudip
ค่ะ
sudip
สูดิบ
sudip ก็คือตะหลิวครับ
จริงๆก็จำง่ายนะคะสูดิบ
ใช่ sudip sudip นะ
ค่ะสุดท้ายค่ะอันนี้ค่ะอาจารย์ก่อนจะไปช่วงต่อไป
ครับ
ที่เปิดกระป๋อง
ที่เปิดกระป๋อง
โอ้ ค่ะ
ที่เปิดกระป๋องในภาษามลายูเรียกว่า pembuka tin
ปมบูกาติน
pembuka tin pembuka tin pembuka มาจากคำว่า buka ที่แปลว่าเปิดนะ buka เปิดนะ pembuka ก็ที่เปิด
อืม
tin ก็กระป๋อง
ค่ะ
pembuka tin ก็ที่เปิดกระป๋องง่ายๆฝึกบ่อยๆพูดได้แน่นอน
ใช่ค่ะเอาละค่ะอยากพูดแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าพูดจามลายูเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าถ้าเราไปร้านที่เขาขายพวกเครื่องครัวต่างๆเนี่ยไปปุ๊บพูดยังไงกันดีเอาแบบพูดได้แล้วก็ง่ายด้วยนะคะไปกันเลยช่วงนี้พูดจามลายูค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ตอนนี้เราได้เวลาชวนน้องของคุณส้มมาฝึกพูดภาษามลายูเพื่อขายไออุปกรณ์เครื่องครัวกันแล้วเนาะ
ค่ะดีเลย
ทีนี้ ประโยคแรกเลยสำหรับเราที่ขายของนะเราควรที่จะถามเขาว่าเขาจะซื้ออะไรใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างประโยคนะครับ Tuan hendak beli apa นะครับหรือ Puan
อ้วน
hendak beli apa
อืม
นะครับทีนี้คุณส้มพูดตามผม Tuan
ต้วน
หรือ Puan ก็ได้เนาะ
ค่ะ
hendak
Hendak
beli
beli apa
apa เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเริ่มได้แล้ว Tuan ก็คือคุณผู้ชายหรือถ้า Puan ก็คือคุณผู้หญิงก็อยู่ที่ว่าคุณผู้ชายมาซื้อหรือคุณผู้หญิงมาซื้อเราก็ใช้สองคำนี้เลือกได้เนาะ
ก็คุณผู้หญิง
Tuan Puan
อืม
hendak hendak ก็แปลว่าต้องการ
อืม
ต้องการ beli นะ beli แปลว่าซื้อ
อืม
apa อะไรอันนี้ก็เลยแปลตรงตัว Tuan hendak beli apa คุณผู้ชายครับต้องการซื้ออะไรครับ
อ่า
ทีนี้คุณส้มอยากซื้ออะไรนะไหนลองยกตัวอย่างสิ
ส้มก็จะบอกว่าส้มอยากซื้อช้อนส้อมแล้วก็มีดค่ะ
ช้อนเมื่อกี้เราเรียนไปแล้ว sudu นะส้อม
ใช่
garpu แล้วก็มีด
อืม
pisau
ปีเศร้า
ประโยคฉันต้องการซื้อช้อน ส้อมแล้วก็มีดโอเคก็บอกว่า
ค่ะ
saya hendak membeli sudu
อืม
garpu dan pisau โอเคคุณส้มพูดตามผมครับ saya
Saya
hendak
hendak
membeli
membeli
sudu
sudu
garpu
garpu
dan pisau
dan pisau
โอเค saya ก็แปลว่า
ฉัน
ฉันฉัน hendak แปลว่าต้องการนะครับเหมือนประโยคเมื่อกี้แหละฉันต้องการคุณต้องการ saya hendak ฉันต้องการ membeli นะ membeli เนี่ยเป็นคำกริยาละแปลว่าซื้อจริงๆรากศัพท์มันจะเหมือนประโยคแรกประโยคแรกเราใช้
อืม
beli นะฉะนั้นเราก็สามารถพูดว่า
ค่ะ
saya hendak beli ก็ได้หรือ saya hendak membeli อันนี้ถูกทั้งสองแบบนะครับ
อืม
saya hendak membeli sudu อันนี้ใส่สิ่งที่เราอยากจะซื้อแล้วนะครับ sudu garpu pisau นะ saya hendak membeli sudu garpu pisau ฉันต้องการซื้อช้อนส้อมแล้วก็มีด
ซ่อม มีด
หรืออยากซื้ออะไรเพิ่มก็เติมเข้าไปได้จากคำศัพท์ที่เราเรียนแล้ว
ค่ะ
ทีนี้อยากได้อะไรอีกไหม
ซื้อเพิ่มดีกว่าค่ะอาจารย์เดี๋ยวหน้าช้อนส้อมมีดเอาอย่างนี้
อืม อืม อืม
ขอซื้อถ้วยแล้วก็จานรองแต่
อืม อ่า ฮะ
จำนวน6ชุดนะคะอาจารย์
อ๋อเป็นชุดเลยซื้อเป็นคู่เลยนะช้อนจานเอ้ยไม่
เป็นชุดเลยเป็นคู่เลย
ถ้วยจานรองถ้วยจานรองโอเคดีมาก6ชุดครึ่งโหลนี่แหละนะ
ค่ะ
<laughs> โอเค
<laughs>
เราก็บอกประโยคลองเปลี่ยนประโยคบ้างดีกว่านะให้คุณผู้ชมได้ฝึกพูดใช้ประโยคนี้ดีกว่า Berikan saya enam pasang cawan dan piring
อืม
โอเคเดี๋ยวผมจะพูดช้าๆละให้คุณผู้ชมพูดตาม
ค่ะ
Berikan
Berikan
saya
saya
enam
enam
pasang
pasang
cawan
cawan
dan
dan
piring
piring
Berikan saya enam pasang cawan dan piring นะดูเวลาพูดเร็วๆแล้วมันจะรัวเนาะฟังยากแต่พอพูดช้าๆพูดโดยยิ่งพูดตามเหมือนคุณส้มพูดเนี่ยจะยิ่งง่ายแล้ว
อืม
berikan
อืม
มาจากคำว่า beri ที่แปลว่าให้
อืม
berikan ก็เลยเป็นคำสั่ง
ค่ะ
ขอร้อง นำมาให้ saya berikan saya ให้ฉันหน่อยนำมาให้ฉันหน่อยอะไรล่ะ
อืม
Enam pasang
ค่ะ
Enam แปลว่า6
อืม
ฉะนั้น enam แปลว่า6 pasang เนี่ยมันแปลว่าคู่นะ
อ๋อ
เป็นคู่เป็นเหมือนซื้อเป็นคู่คู่ตะเกียบเป็นคู่เสื้อผ้าเสื้อกระโปรงเป็นคู่รองเท้าเป็นคู่พวกนี้ใช้
เป็น อืม
pasang หมด
อืม
ทีนี้ถ้าเป็นแบบเราต้องการเป็นชุดๆเป็นคู่ๆเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากมันแปลว่าคู่นะ
อืม
enam pasang ก็คือ6คู่แต่6คู่เนี่ยพอแปลมาเป็นภาษาไทยเราจะไม่แปลเป็นคู่ละ
ค่ะ
เราแปลเป็นชุดเพราะว่า 1ชุดมันมี 2ชิ้นไง
เป็นชุดเนาะ ใช่ใช่
มันขาดชิ้นใดชิ้นหนึ่งไม่ได้นะฉะนั้นพอมันต้องซื้อเป็นคู่มันเลยต้องซื้อเป็นชุด
ไม่ได้ อืม
เขาเลยใช้ pasang enam pasang cawan นะ cawan นะแล้วก็เนื่องจากมันเป็นคู่ฉะนั้นมันจะต้องมี2อย่างอย่างแรกคือ
ค่ะ อืม
cawan ละ
ค่ะ
ถ้วยอย่างที่2คือ piring
อ๋อจาวันถ้วย
cawan piring อันนี้เรียกว่า
เดี๋ยวนะจาวันปีริง
1 cawan piring
จาวันปีริง <laughs> อย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
cawan piring รวมกันเป็นนะ sepasang
ค่ะเป็น เซอร์ปาซัง
sepasang คือ1ชุด
ค่ะ
ฉะนั้น6ชุดก็ใส่เปลี่ยน se เป็น enam เข้าไปนะฉะนั้นบทสนทนานี้เราได้เห็นตัวเลขแล้วนะ
เออนำ
enam enam pasang cawan dan piring อันนี้ก็เป็นขอถ้วยและที่รองจำนวน6ชุด
อืม ค่ะ นะคะโหอาจารย์คะแต่ว่าหมดเวลาซะก่อนค่ะอาจารย์แต่เดี๋ยวเสียดายไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้ามาต่อนะคะคุณผู้ชมห่ลังจากนี้ก็ต้องไปสอนน้องแล้วแหละ
เสียดาย ใช ถูกต้องครับ
ว่าเวลาที่เราขายเครื่องครัวเนี่ยต้องพูดยังไงบ้างเผื่อเพื่อนๆชาวมาเลเซียมาเนาะเราจะได้คุยกับเขาได้พอเราพูดได้ปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนเงินทองไหลมาเทมาเลย <laughs> โอเคค่ะ
ใช่ ถูกต้องครับรวยรวยรวย
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมกับรายการมลายู เดี๋ยวรู้จักค่ะคุณผู้ชมติดตามรายการของเราย้อนหลังได้นะคะที่ www.etvthai.tv ค่ะส้มและอาจารย์โรเซฟลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะไปเลือกนะคะ
หืม
จานชานช้อนส้อมเครื่องอะไรสวยๆกลับบ้านไปด้วยเลย
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ